ไปกันต่อที่ละครเรื่องใหม่เพิ่งจะมีการเปิดโผไปสดๆร้อนๆนะคะหลายคนบอกว่ารอแล้วแล้วก็แบบเปิดโผมามาแบบรัวๆปังๆ
โอ้โฮ
ใครที่รอผลงานของค่ายปรากฏการณ์ดีหลังจากที่ก่อนหน้านี้ฝากฟอร์มไว้ในหลงกลิ่นจันทร์แล้วแบบดีแบบสุดๆเลยนะ
ครับ
ครั้งนี้มาแล้วจ้ะเปิดละครแนวโรแมนติกสืบสวนสอบสวนกับเรื่องรักในรอยลวงเออแล้วเรื่องนี้นี่ค่ะหนุ่มแบงค์อาทิตย์นะประชันอารมณ์เข้มข้นเลยกับนางเอกน้องใหม่น้องแอนน่ากลึคส์นะคะ
เฮ้ย อา
รวมถึงมีคู่ของบอมพงศกรและก็น้องจีนเฌอตินท์นาราด้วยมีการปล่อยรูปอุ่นเครื่องในเพจ ซี เอช เอช Drama Society ออกมา
ครับ
หลายคนแบบเฮ้ยเห็นเคมีใหม่ๆนะดูโอเคเลยนะ
อาใช่
ซึ่งคู่พระนางเนี่ยมาเจอกันครั้งแรกนะน้องแอมคุณผู้ชมอย่างน้องแอนนาน้องแอนนากลึกเนี่ยดูจะเกรงๆเพราะว่าน้องบอกว่าหนูอ่ะก็เป็นแฟนละครของพี่แบงค์อยู่แล้วค่ะ
ครับ อ้อ อา
มาร่วมงานหนูดีใจมากเลยค่ะอืม
อุ๊ยเอา ไปชมกันหน่อยนะครับว่า เขาจะสัมภาษณ์ยังไงใช่ไหมครับ
ยังไงจ๊ะ
รักในรอยลวงค่ะ
ครับรอเรือกระดกลิ้นไปรัวๆเลยครับ เรื่องบทละครฮะคุณจะได้เซอร์ไพรส์อีกหลายอย่าง ซึ่งเราจะไม่บอกคุณตอนนี้ ต่อให้คุณไปอ่านในนิยาย มันก็จะไม่เหมือนกันแน่นอน
ค่ะได้มาร่วมงานกับพี่แบงค์ครั้งแรกก็ดีใจค่ะดีใจมากๆเลย เพราะว่าพี่แบงค์เป็นคนที่เป็นนักแสดงที่เก่งค่ะ หนูก็จะได้แบบว่าเอาที่การแสดงมาทำตามบ้าง
ถ้าคุณอยากดูละครที่เป็นเชิงหักมุมเซอร์ไพรส์ก็รอดูของค่ายนี้ได้เลยครับ คือรักในรอยลวงครับ
เออ
อืมเพราะฉะนั้นรอรักในรอยลวงถ้าสมมติเปิดกล้องเมื่อไหร่เราไม่พลาดนำเบื้องหลังต่างๆมาอัปเดตคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
นะครับ ครับ อืม ผมชอบมากค่ายนี้ สืบสวนสอบสวนเนี่ยมันลึกจริงๆ
โอ้
นะครับ
ยังหลงกลิ่นจันทร์น่ะหลายต่อหลายคนตอนนั้นยังจำได้คือเดาไม่ถูกเอ้ยยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออนะครับ
เนาะ
ยังไงก็ต้องติดตามนะ
เออ
เดี๋ยวรอชมสนุกแน่
ลุ้นๆกันอืม